วันนี้ทางด้านของคุณวิวัฒน์แสงสุริยะฉัตรก็คือประธานบริษัทหมอเสงรวมถึงทางด้านของคุณสัญชัยวันพิรัตน์ ไม่คุ้นชื่อ แต่ก็คืออาจารย์เบียร์คุณผู้ชมฮะวันนี้แถลงเรื่องอะไร
อาจารย์เบียร์ เขามีการแถลงฮะก็คือแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องหลังจากที่มีสังคมโซเชียลมีการเอาคลิปวิดีโอแชร์กันในโลกออนไลน์ทั้งเรื่องเกี่ยวกับการพูดตอนสอนธรรมะเกี่ยวกับบอกว่าไปหมิ่นเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์กับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของมหาเถรนะฮะ
นี่คือต้องเปิดคลิปตัวต้นเรื่องอีกอันหนึ่งก่อนเรื่องมหาเถรก่อนเพราะมันจะมีคลิปอยู่ตัวหนึ่งถูกไหมที่พูดถึงเรื่องมหาเถรแล้วเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะทนายอนันต์ชัยเนี่ยเขาก็เลยมีการไปแจ้งความประกอบกับไอ้คลิปต้นเรื่องตัวนี้ได้ยังฮะคลิปมหาเถรฮะ
ครับ อืม
โดยเบื้องต้นเนี่ยไอ้คำพูดที่พี่อนันต์ชัยเนี่ยเขาอ่านเนี่ยก็มาจากคลิปนี้แหละ
ครับ
แล้วในคลิปนี้เนี่ยอาจารย์เบียร์ก็บอกอันนี้เปิดไม่หมดถูกไหมฮะมันเหมือนกับตัดต่อแล้วเอามา เอามาแค่สั้นๆไม่ได้ฟังผลขยายเดี๋ยวลองฟังขวามือก่อนว่าคลิปนี้นำไปสู่การแจ้งความดำเนินคดีแล้วหลังจากนั้นวันนี้เบียร์เขาก็เลยต้องมาชี้แจงฟังเสียงในคลิปดูก่อน
พูดแค่นี้แหละให้มึงพิจารณาตามหลักทำไมมหาเถรสมาคมต้องเล่นงานพระต้นด้วยครับกับคนที่สอนถูกต้อง มึงก็ไปถามมหาเถรสมาคมนะกูก็ไม่รู้จะตอบยังไงกูไม่อยากวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้นะ ถูกก็ว่ากันไปตามถูกถูกผิดก็ว่ากันไปตามผิด มึงไปโค่นล้มมหาเถรสมาคมไม่ได้หรอกเขาอยู่ยงคงกระพันด้วยตำแหน่งหน้าที่และอำนาจ ไม่ใช่ด้วยพระธรรมนะด้วยอำนาจ กูพูดแค่นี้แหละให้มึงพิจารณาตามหลักธรรมใครพูดตามธรรมคนนั้นถูกต้องใครไม่พูดตามธรรมแต่เอาคำหน้าเข้ากรมคีกูไม่เห็นด้วย กูไม่ได้โทษมา
อันนี้เดี๋ยวตัวเต็มอันนี้เราไม่ได้ตัดนะแต่ถ้าฟังเต็มๆเนี่ยคือไอ้ประโยคต้นหัวเมื่อกี้เนี่ยแหละมันคือประโยคที่ทำให้ทนายอนันต์ชัยเขาบอกเฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ยังไงถูกไหมฮะล่าสุดวันนี้เอาอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์เนี่ยเขาก็เลยออกมาบอกเดี๋ยวทีมงานต้องเปิดเสียงก้อนสองก่อนนะที่มหาเถรสมาคม
ใช่ฮะกรณีเรื่องมหาเถรสมาคมอาจารย์เบียร์บอกว่าในบริเวณบริบทนั้นเนี่ยที่มีการพูดกันออกไปเบื้องต้นเองตัวเองยืนยันบอกว่า ลักษณะการพูดเนี่ยมันมีการตัดคลิปบางช่วงบางตอนเข้ามา
แป๊บหนึ่ง เขากำลังมีคนถามเรื่องพระรูปหนึ่ง
อืม
อาจารย์เบียร์ก็บอกเรากำลังตอบเรื่องพระอาจารย์รูปหนึ่งใช่ไหมที่กำลังถูกตรวจสอบถูกไต่สวนเพราะการสอนธรรมะไม่ถูกต้องอาจารย์เบียร์ก็เลยอธิบายต่อว่ายังไงนะไอ้
อืม บอกว่าเมื่ออาจารย์ท่านนั้นเนี่ยมีการสอนธรรมะไม่ถูกต้องก็พูดไม่ตรงกับพระไตรปิฎกเชื่อถือไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีบางประเด็นขัดแย้งกันอยู่ซึ่งมันเป็นหนึ่งในความคิดเห็นมหาเถรสมาคมจึงเรียกพระสงฆ์รูปดังกล่าวไปตรวจสอบซึ่งมีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากในสังคมก็คือหลวงพี่ต้นที่พูดในคลิปเมื่อสักครู่นี้ฮะ
เอ อ
ตัวเองในฐานะฆราวาสผู้สอนธรรมะก็เลยวิพากษ์วิจารณ์ไปกรณีที่บอกว่ามหาเถรเนี่ยเวลาจะตัดสินใจอะไรสักบางอย่างเนี่ยมีการตัดสินใจตามธรรมตามวินัยก็ถูกต้องดีแล้วควรแก่การรักษาไว้แต่สำหรับบุคคลที่ทำตามกฎหมายแล้วไม่ควรจัดการตนก็ตำหนิไปตามกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตามสังคมทั่วไปที่วิพากษ์วิจารณ์เท่านั้นเอง
อืม นี่ แล้วขณะเรื่องแบ็คหนุนหลังไม่ใช่สถาบันแต่เป็นพระพุทธเจ้า
อืม ครับ
แต่คลิปเนี่ยมันตัดไม่หมดจนทำให้คนเข้าใจผิดอ้าวฟังเสียงอาจารย์เบียร์ชี้แจงก่อน
กำลังเอากระแสตัวเนี้ยไปปั่นจนนำมาสู่ว่าไปจาบจ้วงถึงสมเด็จพระสังฆราชซึ่งอาจารย์ไม่เคยมีเจตจำนงหรือเจตนาในการไปปรามาสว่าร้ายท่านและมีความเคารพศรัทธาอย่างยิ่งมีความเทิดทูนต่อสถาบันและต่อสมเด็จพระสังฆราชอย่างยิ่งรวมทั้งคณะสงฆ์อาจารย์ก็พยายามเดินทางไปถวายเงินวัดต่างๆนานามากมายจะบอกว่าอาจารย์ปรามาสว่าร้ายหรือจะทำลายคณะสงฆ์ได้ยังไงในเมื่ออาจารย์เนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยถวายเงินไปเฉพาะให้กับคณะสงฆ์หมู่คณะต่างๆที่อาจารย์เคารพนับถือตามวัดป่าวัดเขาไม่ว่าจะเป็นวัดพระพยอมกฐินวัดพุคามินวัดป่านาคำน้อยหรือจะอีกหลายที่เนี่ยมูลค่ารวมกันเกือบยี่สิบล้านบาทที่สนับสนุนเข้าไปสู่พุทธศาสนาแล้วจะบอกว่าอาจารย์จะล่มจมต่อศาสนาได้ยังไงอาจารย์พยายาม พยายามตลอดเวลาในการออกรายการทุกรายการจะขอสัมภาษณ์อาจารย์เนี่ย จะถามเสมอว่าอยากจะเคลียร์ไหมอาจารย์พูดเสมอว่าอาจารย์พร้อมเสมอจะหน้าบ้านจะหลังบ้านในรายการก็ได้ ถ้าจะกลัวว่าเอออาจารย์จะไปอยู่เบื้องหลังแล้วเดี๋ยวจะไปบัฟเอามาเปิดเผย ไม่ต้องกลัวนั่งที่โต๊ะรายการทุกคนออนไลน์ทางไหนก็ได้รายการสดที่ไหนก็ได้แต่หลายๆรายการโทรติดต่อไปไม่รับสายไม่ยอมติดต่อกลับไม่ยอมมาออกรายการไม่ยอมมาชี้แจงในสิ่งที่เกิดขึ้น มันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าอาจารย์อยากจะเคลียร์ก็เคลียร์ไม่ได้อาจารย์อยากจะชี้แจงเจตจำนงเจตนาก็ชี้แจงไม่ได้สุดท้ายนำไปสู่การฟ้องร้อง
เดียวกันคุณผู้ชมฮะวันนี้ทางด้านของเอ่อ อีกคนหนึ่งที่มาร่วมด้วยก็คือทางประธานบริษัทหมอเสงใช่ไหม
ครับ
คุณวิวัฒน์แสงสุริยฉัตรว่ายังไงบ้าง
คือตัวของคุณวิวัฒน์เองเนี่ยจริงๆแล้วบางช่วงเนี่ยแกก็มีการตอบกระแสสังคมที่เกิดขึ้นนะบอกว่าวันนี้ที่มีการออกมาแถลงข่าวจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากที่เห็นมีการวิพากษ์วิจารณ์กันออกไปก็มองว่าในบางส่วนเนี่ยมันก็มีความที่ไม่ถูกต้องหมายถึงว่าคนเข้าใจผิดอาจารย์เบียร์ว่าไปทำสิ่งไม่ถูกต้องซึ่งจริงๆเจตนาไม่ได้เป็นแบบนั้นและอยากจะให้มองในมุมมองของกฎหมาย
นี่ประเด็นก็คือว่าอาจารย์เบียร์ก็ยังบอกว่าเรื่อง ยี่สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้านในที่นี้เพื่อมีคนไปตั้งคำถามเรื่องการเปิดรับบริจาคแกก็บอกเอาไปถวายวัดแล้วจะมาบอกว่าแกเหมือนอะไรนะเอ่อจ้องจะล้มหรืออะไรนะ
จะทำให้ศาสนาล่มจมประมาณนี้ฮะ
เออมันจะเป็นไปได้ไงก็แกก็สนับสนุนอยู่อย่างที่เห็นเอาเอาประมาณนี้ก็แล้วกันคุณผู้ชมฮะ